เครื่องล้างจาน ขาเที่ยว ห้องน้ำ เลข 4ขึ้นชั้นสอง สวัสดีครับ My ซีซ่า My ซีซ่า <laughs> นี่ห้องรับแขกมาดู ทีวี ไป ห้องหนังสือนะฮะ คอมพิวเตอร์ ข้างนอกอากาศดีดีวันนี้ ร้อนวันนี้ My Caesar, how are you? เดี๋ยวขอตัวทำอาหารตรงนี้ก่อน เปิดเครื่อง เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องล้างจานนะคะ อันนี้ เอาไว้ล้างจาน นี่ก็จะทำอาหาร ทำกะเพราวันนี้เมนู